Razer HammerHead HyperSpeed หูฟังไร้สายสำหรับเกมเมอร์ที่เป็นมากกว่าหูฟังธรรมดา สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคนครับ พบกับผมตั้นอันเดอร์นะครับ วันนี้เรามาอยู่กับหูฟัง Razer HammerHead HyperSpeed นะครับ จริงๆ HammerHead เนี่ยมีมากมายหลายรุ่นนะครับ แต่รุ่นนี้เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดที่ออกแบบมาเพื่อเกมเมอร์เพื่อคนเล่นเกมโดยเฉพาะนะครับ และมันเป็นรุ่น HyperSpeed ด้วย ซึ่งจะมีgadget อุปกรณ์เสริมเพิ่มเข้ามาอีกเล็กน้อยนะครับ และที่สำคัญเลยคือการใช้งานแบบไร้สายในสไตล์แบบ AirPods ของ Apple อะไรประมาณนั้นเลย เปิดกล่องปุ๊บเสียบหูปั๊บใช้งานได้ทันทีนะครับ ไม่ใช่แค่ใช้งานร่วมกับมือถือ คุณยังใช้งานร่วมกับ Desktop พี ซี PlayStation Xbox เครื่องเกมคอนโซลต่างๆ คุณสามารถใช้งานได้หมดนะครับ และที่อยู่กับผมนะตอนนี้เนี่ยเขาออกแบบมาเป็นรุ่น Xbox Edition โทนสีก็จะเป็นเขียวดำตามสไตล์ Xbox ซึ่งเป็นโทนสีเดียวกับ Razer เลยนะครับ ก่อนหน้านี้เองก็จะมีรุ่นที่มันเป็นโทนสีแบบขาวฟ้า ซึ่งเป็นโทนสีแบบ PlayStation นะครับ ซึ่งชอบโทนไหนสีไหนก็ไปเลือกกันมาได้ แต่เป็นเอกลักษณ์ Razer ทำไมต้องเขียวดำเท่านั้นถูกต้องไหมนะครับ แน่นอนสำหรับตัวนี้เองนะครับ จุดเด่นหลักๆ แล้วเนี่ยนะครับเขารองรับการเชื่อมต่อแบบ Hyper Speed ด้วยสัญญาณบลูทูธ ห้าจุดสอง นั่นเองนะครับ รวมถึงมีไฟ อาร์ จี บี ยุคนี้ขาดไม่ได้เลยนะครับ เสียบหูปั๊บไฟต้องโผล่บอกเลยว่าโก้มากๆนะฮะ และก็ในส่วนของการใช้งานนะครับ เขาบอกว่าใช้งานได้ยาวนานสูงสุดถึง สามสิบ ชั่วโมงกันเลยทีเดียวนะครับ แต่ก็มีเงื่อนไขรายละเอียดเล็กน้อยในการใช้งานให้ถึง สามสิบ ชั่วโมงนะครับ ซึ่งตัวกล่องก็เล็กกระทัดรัดนะครับ นี่สวยงามตามสไตล์ Razer คือเขียวดำนะครับ เปิดออกมาข้างในนะครับ ก็จะเจอกับตัวหูฟังที่นอนสงบนิ่งอยู่ตรงนี้เลย เราก็หยิบออกมาก่อนนะครับ เปิดกล่องด้านในขึ้นมาชวบนี่ ก็จะมีตัว bundle ต่างๆ ที่เขาให้มา มาในลักษณะนี้เลยนะครับ ซึ่งก็จะมีทั้งนี่ตัวสายนะครับ connector ตัวนี้เป็น ยู เอส บี Type C แบบ Female เออ Female ไม่มีหัวโผล่มาแล้วเอาไว้ทำอะไร ส่วนตัวนี้ก็เป็น ยู เอส บี Type A ธรรมดา หัวเขียวๆตามสไตล์ Razer สายเป็นสายถักคุณภาพดีครับ ซึ่งตัวนี้ครับเป็นตัวพิเศษเลย มันจะเป็นตัว receiver คอยรับส่งสัญญาณแบบความเร็วสูงนะครับ ซึ่งเขาจะมีการบอกโหมดการใช้งานนะครับว่าเป็น ยู เอส บี หรือเป็น Xbox นี่คุณสามารถเลือกได้นะครับ หรือเครื่องเกมคอนโซลต่างๆ โดยจะมี connector ที่เป็น ยู เอส บี Type C แบบนี้โผล่มาด้วย บางทีแบบเฮ้ยอยากให้สัญญาณการส่งข้อมูลมันเร็วขึ้น ก็เสียบสายตัวนี้ต่อเข้าไปปั๊บ แล้วก็ลากสายให้ยาวเพิ่มขึ้นไปได้ ให้มันใกล้กับตำแหน่งหูฟังของเรามากที่สุด เช่น วางไว้ตรงนี้อยู่บริเวณหน้าโต๊ะนะครับ เพราะว่าบางทีแล้ววาง Xbox หลบมุมตามหลืบตามซอกอะไรอย่างนี้ใช่ไหม มันอาจจะส่งสัญญาณได้ยากนะครับ ก็เสียบ ยู เอส บี แล้วลากสายมันออกมาได้เลย ตามความสะดวกนะครับทำให้ส่งสัญญาณได้ดีมากขึ้นนั่นเองเนาะ และนอกจากนี้นะครับจะมีอุปกรณ์เสริมเป็นจุกหูฟังนะครับให้มาอีก สอง ขนาดด้วย ก็สามารถปรับเปลี่ยนได้ตามขนาดรูหูของแต่ละคนนะครับ และนอกจากนี้นะครับยังมีสาย ยู เอส บี ที่เป็นหัว Type C อีกหนึ่งเส้นสำหรับในการชาร์จไฟให้กับตัวเคสของตัวหูฟังนะครับ ก็ถือว่าสะดวกมากในการชาร์จไฟสายมีให้มาถึง สอง เส้น ไม่ต้องแย่งกันใช้แย่งกันถอดนะครับ ให้มาค่อนข้างครบถ้วนเลยทีเดียวนะ และสุดท้ายครับก็จะมีสมุดคู่มือในการใช้งานนะครับ และที่ขาดไม่ได้เลยเมื่อซื้อ Razer ปั๊บนี่ก็ต้องมีสติกเกอร์ Razer เท่ๆแบบนี้ให้มาด้วย เอาไปติดรถติดตู้เย็นติดเคสคอม กระจกโต๊ะเครื่องแป้งและอื่นๆอีกมากมาย เอาไปติดกันได้ตามอัธยาศัยเลยนะครับ จะติดอะไรก็ติดไปเถอะโอเค มาครับ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องการใช้งานของเจ้า HammerHead HyperSpeed ดีกว่าว่ามีฟีเจอร์ลูกเล่นอะไรกันบ้างนะครับ ถ้าเกิดว่าเราแตะที่หูฟัง สอง ทีครับแบบนี้ ตึ๊กตึ๊ก มันก็จะเป็นการเปลี่ยนเพลงนะครับ ตึ๊กตึ๊ก นี่สามารถเปลี่ยนเพลงได้แบบสะดวกมากนะครับ แต่ก็ต้องกดให้ติดนะ บางทีก็อาจจะมีเวอร์ๆบ้างนะครับ เพราะว่าเรากดพลาดเอง แต่ถ้าเกิดเพิ่มลดเสียงครับ แตะหนึ่งที่ละครั้ง จะเป็นการเพิ่มเสียงแบบนี้ นี่นะครับ เสียงก็จะเพิ่ม แต่ถ้าเสียงดังเกินไปนะครับ จะลดเสียงทำยังไง ไปที่อีกข้างหนึ่งครับ แตะเหมือนกันเลย แตะค้าง ก็จะเป็นการลดเสียงนะครับ ค้างไว้ประมาณหนึ่งนี่ ค่อยๆลดลงมาทีละ step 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 นะครับ จนเราพอก็ค่อยปล่อยมือ ถือว่าสะดวกมากในการใช้งานนะครับ ตรงส่วนนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเราแตะค้างนะครับ เป็นเวลาประมาณ สามถึงห้า วิเนี่ย มันจะเป็นการเข้าสู่ pairing mode นะครับ โดยตัวแสงไฟเนี่ยจะกระพริบแบบนี้นะครับ แสดงว่าสามารถเชื่อมต่อบลูทูธกับเครื่องอื่นได้ ในกรณีที่คนอื่นขอยืมไปใช้งานนะครับ ส่วนการใช้งานแอปพลิเคชันนะครับ ก็ใช้งานผ่านทาง Razer Audio นะครับ แตะเข้าไปก็จะโผล่มาหน้านี้นะครับ ก็จะเห็นหูฟังของเราเป็น HammerHead HyperSpeed Xbox Edition ดำเขียวเท่ๆแบบนี้นะครับ ก็บอกถึงสถานะแบตเตอรี่นะครับ ว่าแบตเต็มอยู่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย โหมด เอ เอ็น ซี นะครับ Active Noise Cancellation เปิดอยู่ไหม จะเปิดหรือปิดก็สามารถตั้งค่าได้ตรงนี้นะครับ หรือจะเปิดเป็นโหมด Ambient ก็ได้แล้วแต่ความชอบ แต่เปิดไว้มันก็กินแบตนะครับ ปิดไปก็ได้ ตามความสะดวกตามการใช้งานของแต่ละคนนะครับ บางทีอยู่บ้านไง ไม่มีเสียงรบกวนอยู่แล้วนะครับ ส่วน Chroma Effect ครับ แสงไฟจะเปิดหรือจะปิดก็สามารถทำได้เช่นกันนะครับ หรือว่าจะปรับโหมดแสงไฟ ไม่ว่าจะเป็นโหมด Spectrum นะครับ โหมด Static ไฟติดค้างนะครับ อยากเปลี่ยนสีอะไรคุณก็สามารถเปลี่ยนได้ตามใจต้องการเลยนะครับ แล้วก็มีโหมดแสงไฟอื่นๆอีกเยอะแยะมากมายเลย เช่นโหมด Audio Meter นะครับ โหมด Breathing นะครับ ติดติดดับๆแบบนี้ รวมถึงโหมด Spectrum ซึ่งเป็นโหมด Default ที่มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ และนอกจากนี้เองนะครับ มี Equalizer นี่ไม่ใช่ชื่อหนังที่เดนเซลวอชิงตันเล่นนะครับ ก็สามารถปรับแต่งตั้งค่าได้ จะปรับเป็น Custom ได้นะครับ จะปรับเป็น Default Enhance Bass นะครับ เบสหนักๆ ตึบๆ เพราะว่าเดิมๆมาเบสมันไม่ตึบไง อยากได้บวมๆ แน่นๆ เบสเป็นลูกๆ ตึบๆ จัดไปได้เลยนะครับ หรือว่าโหมดแบบ เอฟ พี เอส นี่เป็นโหมด Enhance Footstep นะครับ ก็คือปรับแต่งให้เสียงเท้าเนี่ยมันเด่นชัดขึ้น ก็สามารถตั้งค่าได้เช่นกันนะครับ ใครที่เป็นเกมเมอร์เนี่ยโหมดนี้ต้องถูกใจแน่นอนนะครับ ส่วนใครฟังเพลงนะฮะปรับ Custom เลือกปรับ Equalizer ตามใจคุณได้เลยนี่นะฮะ ถ้าไม่ถูกใจก็กด Set to Flat ได้นะครับ ส่วน Gaming Mode นะครับ เปิดขึ้นมาแป๊บหนึ่งอ่าก็จะมีโหมดแบบ Active นะครับ ช่วยในการตอบสนองด้านเสียงเกมดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ใครที่เป็นเกมเมอร์เอาไปต่อใช้งานแบบ สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ ก็ต้องเปิดโหมดนี้ไว้ด้วย มันจะทำให้การตรวจจับเสียงเนี่ยดีมากยิ่งขึ้นนะครับ ส่วน Do Not Disturb นะครับ เมื่อกี้ข้ามมานิดนึง ก็คือโหมดที่ไม่อยากให้ใครรบกวนเวลาเล่นเกมอยู่ ในกรณีที่เราต่อผ่านตัว dongle นะครับ เช่นใช้งานกับ Xbox หรือใช้งานร่วมกับ พี ซี เปิดโหมดนี้ไว้เลยนะครับ เวลาสัญญาณเข้าทางมือถือปุ๊บ มันก็จะได้ไม่ไปรบกวนเวลาเราเล่นเกมนะครับ ซึ่งมันก็จะแยกการใช้งานไปเลยนะครับ ระหว่างใช้งานร่วมกับมือถือ หรือว่าการใช้งานร่วมกับเครื่องเกมคอนโซลหรือว่า พี ซี นะครับ ส่วนการ remap นะครับ อันนี้ไม่ได้ remap รถยนต์นะฮะ ก็คือ remap ตัวหูฟังว่าแตะหนึ่งทีทำอะไร Double Tap ทำอะไรนะครับ แตะ สาม ครั้งเป็นยังไง แตะ สอง ครั้งโหมดไหน ก็สามารถเลือกปรับตั้งค่าได้ตามความต้องการนะครับ หรือนี่มีถึง Triple Tap และแตะ สอง วิเป็นการเข้าโหมดการเล่นเกมนะครับ Double Tap and Hold นะครับ เพิ่มเสียงลดเสียงนะแล้วก็มีการแตะ สอง วินะครับ เป็นการ Pairing Mode นี่ ส่วน Triple Tap นี่ไม่ได้ตั้งค่าไว้นะครับ ก็สามารถเปิดการตั้งค่าได้ แล้วก็ส่วนเรื่องการรับสายต่างๆ อยู่ตรงนี้หมดเลยนะครับ ใครที่จำอะไรไม่ได้หรืออยากตั้งค่าปรับ map ใหม่ มาปรับตั้งตรงนี้ได้เลยนะครับ ได้ได้ว่าตอบสนองได้ทั้งการฟังเพลงเล่นเกม แล้วก็การคุยโทรศัพท์นะครับ ส่วนตัวเคสครับนี่เท่ๆแบบนี้มาในดีไซน์แบบว่าดำดุดันตามสไตล์ Razer นี่มีโลโก้ Razer อยู่ข้างหน้านะครับ เป็นตัวอักษรนะ ไม่ใช่ลายงูเขียวนะครับ และตัวเคสเนี่ย texture มันเหมือนเป็น soft touch นะครับ เหมือนจะเคลือบซิลิโคนมา ไม่แน่ใจเหมือนกัน พลาสติกนะครับ พลาสติกดูค่อนข้าง high grade เกรดพรีเมียมเลยนะ แล้วก็ด้านใต้นะครับ มีพอร์ตชาร์จที่เป็น Type C อยู่ หนึ่ง พอร์ต ด้านหลังครับ มีรายละเอียดเล็กๆ น้อยๆ ตัวเคสครับเปิดมาปุ๊บนี่ ด้านในฮะโอ้โห เขียวงามอร่ามตา แล้วพอเปิดขึ้นมาเห็นไหม ตัวหูฟังนะครับ มี อาร์ จี บี ติดโผล่โชว์มาแบบนี้ แล้วก็ตัวเคสเนี่ยเขาออกแบบมาให้รับเข้ากับตัวหูฟังได้เป็นอย่างดีเลยนะครับ เห็นไหมพอเสียบปุ๊บเนี่ยมันพอดีเลยนะ แล้วก็ดึงขึ้นมาปั๊บ เสียบเข้ารูหูปุ๊บนะครับ เมื่อเราเสียบปั๊บมันก็จะสามารถเชื่อมต่อเข้ากับมือถือของเราได้เลย โดยการเชื่อมต่อผ่านบลูทูธ ห้าจุดสอง นะ มันก็จะมีการ pairing ขึ้นบอกอยู่ในหูเลยนะครับ ซึ่งมันจะ detect เลยนะครับว่าเราเสียบเข้าไปในหูแล้ว มีการรับรู้มีการตอบสนองด้วยนะ นี่ อันนี้ก็เป็นการใช้งานแบบปกติธรรมดาสามัญชนทั่วไป ไม่ใช่เกมเมอร์ก็ใช้งานได้นะครับ ส่วนลักษณะของตัวหูฟังนะครับ นี่ก็เป็นลักษณะแบบ ทรงคล้ายๆ AirPods นะฮะ แต่ก็มีการดีไซน์ให้มีขนาด driver ที่ใหญ่มากขึ้น โดยเป็น driver ขนาด สิบมิลลิเมตรนะครับ แล้วก็ จะมีจุกยื่นออกมา เป็นลักษณะหูฟังแบบ in ear ไม่ใช่ earbud นะครับทำให้เสียงเนี่ยมันสามารถเข้าไปในรูหูของเราได้ดีกว่า Impact มากกว่านะครับ และสามารถตัดเสียงรบกวนได้ดีกว่าด้วยสำหรับหูฟังตัวนี้ นอกจากนี้เองนะครับบริเวณก้านนะฮะเป็นที่อยู่ของแบตเตอรี่แท่งๆแบบนี้ ปลายก้านครับมีขั้วสำหรับชาร์จแบตเมื่อเราเสียบลงไปในเคสนะครับ แล้วก็จะมีไมโครโฟนด้วย ซึ่งตัวไมโครโฟนนะครับมีเทคโนโลยีที่เขาเรียกว่า Active Noise Cancellation หรือเรียกย่อๆว่า เอ เอ็น ซี นะครับตัดเสียงรบกวนได้ ซึ่งการตัดเสียงรบกวนเราสามารถเลือกได้ว่าจะปิดหรือเปิดนะครับ เพราะว่าการเปิดโหมดตัดเสียงรบกวนเนี่ยมันจะทำให้กินแบตเตอรี่มากขึ้น แล้วก็ในส่วนของ อาร์ จี บี ก็อย่าลืมว่ามันกินแบตเตอรี่มากขึ้นด้วยนะครับ ก็เลือกเปิดเลือกปิดได้ ถ้าปิดทั้ง สอง โหมดไป ทั้ง อาร์ จี บี ทั้ง เอ เอ็น ซี นะครับ มันจะทำให้สามารถใช้งานได้ยาวนานถึง สามสิบ ชั่วโมงเลย ซึ่งไอการใช้งานให้ได้ สามสิบ กว่าชั่วโมงประมาณ สามสิบสองจุดห้า ชั่วโมงนะครับ เขาก็จะวัดจากตัวการใช้งานบน iOS นะครับ โดยการเปิดเสียงหูฟังที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ และใช้แบตเตอรี่จากตัวหูฟังเป็นระยะเวลาประมาณ หกจุดห้า ชั่วโมง และเมื่อแบตตัวหูฟังหมดแล้วนะครับ ก็จะเสียบกลับเข้าไปในเคสชาร์จไฟเพิ่ม สามารถใช้งานรวมกับเคสได้อีก ยี่สิบหก ชั่วโมง รวมกันทั้งหมดเป็น สามสิบสองจุดห้า ชั่วโมงนะครับ ตีไปก็ประมาณ สามสิบ ชั่วโมงแล้วกัน หรือใครเปิดเสียงเบากว่านี้ก็จะได้ระยะเวลาการฟังที่ยาวนานกว่านั้นมากนะครับ แต่ถ้าใครนะครับเปิดทั้ง อาร์ จี บี ด้วย เปิดทั้งโหมด เอ เอ็น ซี ด้วยนะครับ จะสามารถใช้งานรวมทั้งตัวหูฟังแล้วก็ตัวเคสได้เนี่ยประมาณ ยี่สิบ ชั่วโมงนะครับ ซึ่งอยากได้แบตเตอรี่ใช้งานได้ยาวนานแค่ไหนคุณก็สามารถปรับได้นั่นเองนะครับ ตามความเหมาะสมในการใช้งาน ส่วนเรื่องคุณภาพเสียงนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดี เป็นหูฟังที่อาจจะเบสไม่ได้บวมดึมดึมดึมคลางกระหึ่มมาเป็นลูกๆนะ ด้วยขนาด driver ก็ตามสไตล์หูฟัง in-ear ทั่วไป ที่เบสเนี่ยเน้นความแบบมี Impact มาเป็นลูกๆ แน่นๆนะครับ ไม่ได้บวมไม่ได้บาน เสียงย่านสูงย่านกลางเนี่ยทำออกมาได้พอดีเลย คือเน้นแนวเพลงค่อนข้างหลากหลาย ไม่ได้สุดไปทางใดทางหนึ่ง ไม่ได้ไปฮิปฮอปจ๋า ไม่ได้ไปแบบฟุ้งฟริ้งจ๋านะครับ เน้นโทนกลาง ใครๆก็ใช้งานได้นะครับ และไม่หนวกหูด้วย ไม่รำคาญหูด้วย ถือว่าเป็นหูฟังอีกหนึ่งตัวนะครับ ที่เสียงออกมาค่อนข้างจะทำได้ค่อนข้างดีในทุกๆย่านเลยนะครับ แต่ถ้าใครนะครับที่เป็นสาวกเบสแบบแน่นๆตึบๆนะครับ ตัวนี้ก็อาจจะไม่ตอบโจทย์ขนาดนั้น แต่ถ้าเกิดฟังเพลงแบบแนวแนวร็อก เมทัลนะครับ หรือว่าอะคูสติก และก็อีกในหลายแนวเพลงเนี่ยที่เป็นย่านกลางๆหน่อยนะครับ ไม่ได้สุดด้านใดด้านหนึ่ง หูฟังตัวนี้บอกเลยว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ โดยเฉพาะรายละเอียดฟุ้งฟริ้งกิ่งกล่องแก้วทั้งหลายเนี่ย เฮ้ย ผมว่ามันหวานดีนะ ฟังแล้วเป็นหูฟังที่ฟังหวานหูมาก ทั้งนี้ทั้งนั้นครับ แล้วแต่สไตล์คนชอบละกัน ถ้าอยากรู้ว่าดีไม่ดี ต้องลองมาฟังเองนะครับ และที่สำคัญเลยนอกจากการฟังเพลงแล้วนะครับ คือการเล่นเกมนะ การเล่นเกมครับ อย่าลืมว่าหูฟังเป็นสเตอริโอครับ แยกซ้ายขวา แบบนี้บอกเลยว่าเก็บรายละเอียดได้ค่อนข้างดีมาก ในการเดิน การวิ่ง เสียงปืนนะครับ คืออาจจะไม่ได้แบบรู้สึกมันกว้างโล่งโปร่งสบาย เหมือนกับหูฟังที่เป็น full size หูฟัง gaming ทั่วไปนะครับ แต่ตัวนี้ก็คือเล็กกระทัดรัด มีรายละเอียดเสียงครบ แต่ขาด Sound Stage เท่านั้นเอง นะครับ แต่โดยรวมก็ถือว่าทำออกมาได้ค่อนข้างดีเลยสำหรับรายละเอียดเสียง detail ต่างๆ ในการเล่นเกม ผมต้องบอกไว้ตรงนี้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็นเกมมือถือส่วนใหญ่ที่ไม่ได้เน้นรายละเอียดเสียงอะไรมาก ไม่ได้เน้นมิติเสียงอะไรมากเนี่ย เจ้า HammerHead HyperSpeed สามารถทำได้สบายอยู่แล้วนะครับ เช่นใส่เล่น อาร์ โอ วี ใส่เล่นพวกเกมแบบ MOBA ทั่วไป เราก็อาจจะไม่ต้องใช้ทิศทางเสียงอะไรมากมายอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นเกม เอฟ พี เอส เนี่ย อันนี้ก็ต้องลองมาลองด้วยตัวเองแล้วกันนะครับว่าถูกใจหรือเปล่า ว่าเสียงมันแยกแยะออกมาได้ประมาณนี้ แต่ถ้าที่ผมลองนะครับ ก็ถือว่าแยกแยะเสียงซ้ายขวาได้ดีเลยนะครับ ได้ดีเลย มิติเสียงก็ถือว่าโอเคนะ อารมณ์ประมาณ เจ็ดจุดหนึ่ง Virtual ทั่วไปแบบที่หูฟังทั่วๆไปเขาใช้กันนะครับ ไม่ได้ถึงกับ เจ็ดจุดหนึ่ง แบบโอ้โหมาเป็นทิศทางระยะใกล้ไกลกลางนะครับ ก็ต้องลองมาฟังกันดู ผมก็บอกได้แค่นี้นะครับว่าการซื้อหูฟังเนี่ย เราอย่าซื้อผ่าน YouTube ครับ เราต้องไปลองด้วยหูตัวเองว่าถูกใจเราจริงหรือเปล่านะครับ ผมก็บอกได้ตามความรู้สึกของผมนะครับว่ามันโอเคสำหรับผมประมาณนี้ มันก็ต้องโอเคสำหรับตัวผมอยู่แล้ว แต่สำหรับคนอื่นก็อาจจะไม่โอเคก็ได้ เรื่องเสียงตัวหูฟังก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับสำหรับเจ้า Razer HammerHead ตัวนี้นะครับ ส่วนใครสนใจนะครับอยากได้หูฟังเท่ๆแบบนี้ไปใช้งานนะครับก็ไปสั่งซื้อกันได้ ตอนนี้น่าจะมีวางจำหน่ายแล้วนะครับหลังงานเปิดตัวเนาะก็ราคาผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใน description ด้านล่างนะครับ เพราะว่าตอนนี้เองผมยังไม่ทราบราคาเลย ก็ review กันก่อน ส่วนราคาตามมาทีหลังนะครับ ถ้าได้ราคาแล้วผมจะลงไว้ให้นะ ไปตามดูกันได้สำหรับวันนี้เองนะครับ ก็ถือว่าถูกใจกับหูฟังตัวนี้นะครับ ก็อยากให้ทุกๆคนได้ลองว่าเป็นยังไงกันบ้าง ส่วนตัวผมตันใต้โต๊ะคอมต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่ติดตามชม และขอตัวลาไปก่อนครับ ขอบคุณทาง Razer ขอบคุณทุกคนครับ วันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย